กระแตอาร์สยามโชว์สกิลนักมวยเก่า เดรสสั้นจิกส้นสูง เตะไม่ยั้ง ไม่รู้เกิดนึกคันขาคันแข้งขึ้นมาครับ ลูกทุ่งสาวคนดังอย่างกระแตอาร์สยามนั้น เลยขอโชว์สกิลนักมวยเก่าครับ วาดลวดลายลีลาเตะไม่ยั้ง ทั้งเข่าทั้งถีบครับ ทำเอาหนุ่มๆ เห็นแล้วมีหนาวกันเลยทีเดียวครับงานนี้ นอกจากความโหดแล้วครับสาวกระแตนั้นก็ยังไม่ทิ้งลายความเซ็กซี่ด้วย เมื่อเจ้าตัวนะครับจัดชุดเดรสสั้นจูจิกส้นสูงโดยโพสต์คลิปและภาพพร้อมกับระบุแคปชั่นครับว่า สวัสดีค่ะ หนูชื่อแต่ จีบได้หนูยังโสด ฮิว แฮชแท็ก เชิญท่านเม้นได้ตามอารมณ์ และอัธยาศัยนะฮะ ปลอ แนะนำให้ rerun อีกรอบ เพื่อเห็นไม่ถนัด งานนี้เชื่อเลยว่าหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่นั้นครับ คง rerun ดูตามที่สาวกระแตบอกไว้แน่นอน โดยเฉพาะช่วงยกขาเตะสูงนั้นครับที่ทำเอาใจหายแวบ แต่ก็โล่งอกไปทีครับว่านักร้องสาวนะครับใส่กางเกงซับในเซฟไว้อย่างดี ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตาม รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ